สาธุเทวดาฟ้าดิน ฝนตกบักอย่างคักเลยพี่น้องจ๋า ทั้งนาข่อยเด้อน้ำเริ่มโหงแล้ว มืดฟ้ามัวดินเลยจ้าตกมวนตกพัน ตกแบบบ่มีลมบ่มีฟ้า ป๊าดน้ำเริ่มไหลนองเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ้านหมู่เจ้าเป็นจังได ฝนตกคือบ้านข่อยบ่ฝนตกคือนาข่อยบ่ แนมเบิ่งน้ำเริ่มไหลนองแล้วโอ้ยดีใจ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 พี่น้องจ๋า ฝนตกฝนตกดีใจหลายเด้พี่น้องจ๋าแนมเบิ่งแหน่ มืดฟ้ามัวดินเลยค่ะบ่มีฟ้าฮ้องบ่มีลมกระโชกบ่มีหยังบ่มีพายุ มีแต่น้ำฝนแล้วไหลนองเลยจ้า แต่แม่นตกเป็นชั่วโมงนี่รับรองท่วมคันแท้แท้มาแล้ว จ้าบ้านผู้เจ้าเป็นจังไดน้อตกแห้งคือนาข่อยบ่ส่วนแนมบ่เห็นบ้านเลย แนมเขาเป็นเมื่อบ่เห็นบ้านเลย ฝนตกแห้งค่ะ จ้ะโอเคค่ะพี่น้องค่ะ อยากให้เห็นนำกันดีใจเนาะจ้ะแนมเบิ่งน้ำไหลนองเลยดีใจขนาดบัดนี้ข่อยก็สิเอาหญ้าเอา ปุ๋ยยูเรียมาหว่านหญ้าให้ขึ้นงามๆให้งัวกินเนาะค่ะเพราะว่าเริ่มจะบ่ให้งัวออกนอกพื้นที่แล้วบัดนี้ โอ้ยฝนตกน้ำนองเลยจ้ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ น้ำเจิงนองเลยรถมอเตอร์ไซค์ข่อยตากฝน งัวก็แล่นเข้าคอกกันแล้วค่ะ เพิ่นก็ฮู้เด้ โอ้ยแต่กระป๋องยากก็ย่างคักเลยค่ะ เพื่อจะมาได้ ตกจักชั่วโมงเด้อฝนจ๋าเทวดาเอ้ย ฝนตกฝนตกแนมเบิ่งเลยค่ะ น้ำไหลนองน้ำเริ่มเจิงนองแล้วเพราะว่ามันตกแห้งบักขนาด มืดฟ้ามัวดินเลยจ้า นี่ล่ะ พวกชาวนาเฮาพอเห็นฝนตกก็ดีใจนะคะ ดีใจดีใจเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่น้ำเริ่มนองแล้วนะคะ น้ำเริ่มไหล เป็นทางแล้วจ้าน้ำเริ่มไหลแล้วโค้งแล้ว ตกแค่ชั่วโมงหนึ่งรับรองเต็มหน้าแน่แท้แน่นอนจ้ะ ท่านได้ปีนท่อไว้อยู่จ้าโอเคค่ะคลิปนี้ส่ำนี้ละค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ได้อจ้าพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย